ครับ อ่ะเรามาดูเลยนะครับพอเราเข้าที่ ไลน์ นี่คือ ไลน์ ของเรานะครับเราก็เข้าไปนะครับ สิ่งแรกที่ท่านต้องมีทุกคนเลยคือต้องปักหมุดก่อนนะครับถ้าเป็น Android เนี่ยเวลาปักหมุดทำไงครับพี่ต้องจิ้มจิ้มเข้าไปในตรงนี้ครับจิ้มเข้าไปนะครับถ้าหาไม่เจอให้ไปที่ Search แล้วพิมพ์คำว่าพิมพ์คำว่าอะไรครับ The ก็ได้ T H E The ก็ได้หรือจะพิมพ์คำว่า E X P ก็ได้มันจะขึ้นมานะครับ Infinity The Experience ถ้าใครยังไม่มีรีบโหลดด่วนๆเลยนะครับท่านต้องมีแล้วนะครับท่านต้องมีทุกคนแล้วนะครับ Infinity The Experience นะเอาแหละ iPhone ปักหมุดยังไงครับเลื่อนมาอย่างนี้ครับเลื่อนจากซ้ายมาขวาครับแล้วจะเปิดคำว่าหมุดเห็นไหมครับ นะถ้า Android จิ้มค้างนะครับจะเป็นปักหมุดนะครับท่านต้องปักหมุดไว้เนี่ยเห็นไหมผมปักหมุดกลุ่ม Five Star ผมปักหมุด Advisory Board ผมปักหมุด ที บี พี ผมปักหมุดแฟนผมอย่าไปสนใจนะครับผมปักหมุด อี บี พี แล้วผมก็ปักหมุดนี่ครับ เนี่ย Experience นะครับอ่ะจิ้มเข้าไปดูทุกคนดูตามผมนะครับ พร้อมเนาะ อ่ะทุกคนดูดูก่อนก็ได้นะครับหรือถ้าใครเนี่ยจะเปิดแอปไปพร้อมๆกันก็ได้เดี๋ยวผมจะค่อยๆไปทีละช้าๆนะครับวันนี้ตั้งใจจะอัดวิดีโอด้วยแล้วสอนวิธีการใช้แอปพลิเคชันนะครับเรามาดูทีละข้อเนาะ หัวข้อที่สำคัญที่สุดก็คือฝั่งซ้ายมือครับประกอบไปด้วยข้อมูลธุรกิจสี่แพ็คนะครับกับข้อมูลภาพ ข้อมูลและภาพนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สองอันนี้สำคัญสุดๆเลยนะครับคนใหม่ๆเนี่ยต้องเป็นสองอันนี้นะคราวนี้ผมเนี่ยจะไม่ส่ง ไลน์ Application ให้คนใหม่เอี่ยมจะไม่ส่งเด็ดขาดนะครับคนใหม่จะค่อยๆส่งไฟล์ทีละลิงก์ทีละลิงก์โอเคนะท่านฟังดีๆนะครับคนใหม่เราจะยังไม่ส่ง ไลน์ แอปนะครับจะส่ง ไลน์ จะส่งเป็นทีละลิงก์แต่คราวนี้ผมจะไม่ให้ท่านดูก่อนว่า ข้อมูลธุรกิจสี่แพ็คประกอบไปด้วยอะไรบ้างท่านจิ้มเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะครับจิ้มไปเลยครับปึ้มนะครับ พอจิ้มเข้าไปแล้วนะครับมันมีทั้งหมดสาม สี่ part ด้วยกันสี่แพ็คแพ็คที่หนึ่งลงมาครับ อ่านตามครับแพ็คที่สองไปทางขวาครับแพ็คที่สามไปทางขวาครับแพ็คที่สี่ จะเห็นว่าแพ็คที่หนึ่งผมช้าๆนะครับแพ็คที่หนึ่งเนี่ยประกอบไปด้วยคำว่าว่าอะไรครับ รู้ why ทำไมต้องธุรกิจ Unilever Life นะครับรู้ why why เลยครับ why Unilever Life why นวัตกรรมผลิตภัณฑ์และ why แผนธุรกิจ Life Max Plan โอเคนะแพ็คหนึ่งเกี่ยวกับ why นะแพ็คสองเกี่ยวกับอะไรครับท่านอ่านเลยครับรู้แนวคิดเนี่ยท่านอ่านเลยนะครับรู้แนวคิดและปรับ mindset แพ็คสามเกี่ยวกับรู้ธรรมชาติและสุดท้ายครับรู้วิธีการสร้างธุรกิจ
คุณปลอมได้
โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะดูต่อเนาะทุกคนทันนะครับ เอาใหม่นะครับ ธุรกิจ Unilever นะครับ มีแค่สี่รู้จำไว้เลยนะครับหนึ่งรู้ why ให้ได้นะรู้ why ให้ได้สองรู้แนวคิดสามรู้ธรรมชาติและสุดท้ายรู้วิธีการครับเราจึงเรียกว่าสี่แพ็คสี่แพ็คนี้สำหรับคนใหม่เอี่ยมนะครับทุกท่านต้องเป็นนะครับคราวนี้เวลาเราดูเนี่ยดูยังไงและส่งลิงก์ยังไงเรามาดูนะครับเข้ามาที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง คือ Unilever Life Platform จิ้มเข้าไปพร้อมๆกันครับจิ้มเข้าไปครับทุกท่านถ้าจิ้มได้จิ้มนะครับถ้าจะเห็นว่าเนี่ยเรามีการเรียงตามนี้เลยนะครับเวลาที่ผมจะส่งเนี่ยนะครับโดยเฉพาะต้องการสปอนเซอร์ออนไลน์เนี่ยผมจะส่งอันแรกก่อนเลยคือ The Purpose of Unilever Life นะผมจะส่งอันนี้ผมจะส่ง Why Entrepreneurial Life นะครับถ้าเป็นคนไม่รู้จักมาก่อนเลยเนี่ยสองอันเนี้ยหนึ่งและสามผมจะส่งก่อนนะแต่วันนี้ถ้าเขาเป็นคนใหม่เนี่ยให้เขาฟังค่อยๆไล่ฟังนะโดยวิธีการนะครับผมจะจิ้มที่ตรงนี้ครับเนี่ยเห็นจุดสามจุดนะครับจิ้มเข้าไปนะครับแล้วไปที่แชร์ครับไปที่แชร์พอกดแชร์ปั้งนะครับก็จะส่งลิงก์เนี่ยลงไปในไลน์ได้เลยทุกคนทำเป็นนะครับอันนี้ไม่ต้องทำให้ดูเนาะเพราะฉะนั้น คนใหม่ๆเนี่ยผมก็จะส่งอันนี้ครับ Purpose of Unilever Why Unilever Life ก็จะจิ้มเข้าไปครับและส่งแชร์เหมือนกันนะครับเนี่ยผมก็จะเป็น Why Unilever Why ประธานประธานก็มาพูดนะครับแพลตฟอร์มและสินค้านะครับซึ่งเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยพอ พี ซี บี สมบูรณ์แบบนะครับ ผมเนี่ยจะเอา พี ซี บี เหล่านี้มาสอนทุกท่านเดี๋ยวผมจะปล่อย พี ซี บี ให้กับ ทีม Business Partner ของทุกท่านได้เห็นก่อนนะครับมาดูต่อนะครับ และถ้าคนที่ต้องการรู้รายละเอียดมากกว่านี้ผมจะส่งอันนี้ครับเป็น เอฟ วัน Bit Talk โดยผมพูดเองใช้เวลาประมาณสามสิบกว่านาทีและไฟล์คุณปันปันครับซึ่งคุณปันปันพูดดีมากดีจริงๆนะครับทำไม Unilever Life จึงเป็นธุรกิจแห่งอนาคตเป็นไฟล์เสียงนะครับอันเนี้ยผมจะใช้เป็นเครื่องมือแล้วผมก็ส่งให้คนที่สนใจนะครับรวมไปถึงนะครับถ้าเขาเริ่มเข้ามาเนี่ยผมจะเริ่มส่งคุณค่าแปดประการของธุรกิจก็คือ บี ไอ แซด รวมถึง Y Network เนี่ยผมของที่คุณเจนพูดไว้ดีมากนะครับที่เหลือก็จะเป็นผลลัพธ์และเนี่ยไฟล์คุณนกเนี่ยผมก็ใช้บ่อยเช่นกันเพราะฉะนั้นจบนะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของ Y Network และ Y Unilever Life นะครับเอากลับครับเราเด้งกลับเรามากดตรงนี้กลับนะครับทุกคน นะทุกคนกลับไปที่ ไลน์ หน้าเดิมนะครับ พอพอท่านนะครับได้ส่งนะครับไปให้คนใหม่แล้วคนใหม่เขาจะเริ่มรู้อ๋อทำไมต้องเป็น Y Unilever ขณะเดียวกันนี้นะครับท่านต้องเริ่มส่งบางลิงก์ที่เป็นเกี่ยวกับ Y นวัตกรรมผลิตภัณฑ์นะครับโดยถ้าตอนนี้เนี่ยท่านมี ไลน์ App แล้ว ไลน์ Infinity App แล้วนะครับขอให้ท่านเข้าตรงนี้นะครับเป็น หนึ่งจุดสอง นวัตกรรมผลิตภัณฑ์จิ้มเข้าไปครับ กดเข้าไปเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่า มีคุณติ๊กเนี่ยพูดเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม จนถึง อี พี สี่ นะครับคุณเกศเนี่ยได้พูดเกี่ยวกับ Super Max นะครับแล้วก็มีพวกเราทั้งหมดเนี่ยมาช่วยมาพูดกันพูด Head to Toe เดี๋ยวผมจะไปหาลิงก์เกี่ยวกับ Top Star นะครับที่พวกเราพูดได้พูดกันไว้มีพี่ปุ้มนะครับมีน้องบัวคอนเจนหลายหลายท่านเนี่ยพูดเอาไว้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยฟังของพี่ยุ้ยเนี่ยตรงนี้จะเป็นการตอกย้ำเรื่องสินค้าแล้วนะครับว่าแล้ว Beyond เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ทดอ่านทดแทนยาได้อย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเอากลับไปครับกลับไป อันนี้คือ อันนี้คือแพ็คสอง หนึ่งจุดหนึ่งขีดสองโทษครับนวัตกรรมผลิตภัณฑ์อันสุดท้ายครับคือแผนที่เมื่อกี้หลายคนบอกว่าแผนเขียนยังไงเขียนยังไงมาเข้าตรงนี้เลยนะครับทุกท่านครับ หนึ่งจุดสาม จิ้มเข้าไปนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอันแรกเลยเนี่ยครับคือการเขียนแผนธุรกิจเนี่ยผมใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีในการเขียนแผนให้ท่านก๊อปปี้ผมทุกประการนะครับผมอยากให้ท่านก๊อปปี้ครับสามสิบนาทีก็สามสิบนาทีแต่ดีจริงๆครับเอาไปสปอนเซอร์คน แอมเวย์ มาแล้วเอาไปสปอนเซอร์คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจมาแล้ว get มาแล้วครับผมค้นพบว่าบางทีพูดสั้นเกินไปก็ไม่ work นะแต่ถ้าอยากได้สั้นๆก็มาเขียนแบบนี้นี่คือสั้นๆสิบนาทีจบนะเพราะฉะนั้นผมมีแบบยาวหรือมีแบบสั้นแต่ผมบอกเลยทุกคนหัดเขียนแผนแล้วคุณจะจำได้ แล้วคุณต้องมีคลิปวิดีโอของคุณเองจำไว้นะครับคุณต้องมีคลิปวิดีโอของคุณเองนะครับจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยตอกย้ำแล้วส่งคลิปของคุณไปให้ผู้มุ่งหวังมันจะเป็นการสร้างเครดิตให้ตัวคุณเองยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ทุกคนต้องมีคลิปวิดีโอแล้วนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะทำงานแต่ออฟไลน์อย่างเดียวเนาะเนี่ยครับ ถ้าอยากเข้าใจแผนเต็มๆก็ฟังคุณนกนะครับหรือส่งให้ผู้มุ่งหวังมาอย่างเงี้ยคุณเกตคือคุณเกตทำให้ดูเริ่มต้นง่ายๆหรือคุณเจนทำให้ดูเนี่ยครับเข้าใจผลง่ายๆทำยังไงอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมอยากให้ทุกคนทำเองนะครับประมาณ สองถึงสี่ นาทีก๊อปปี้น้องเจนก็ได้ก๊อปปี้คุณเกตก็ได้เนี่ยเอาให้ดูนะครับแล้วรวมไปถึงอันนี้ครับจะยิ่งเข้าใจมากเลยคือการเปรียบเทียบแผน LifeMax กับธุรกิจเนาะเพราะฉะนั้นใครฟังเรื่องพวกนี้แล้วคุณจะคุณจะคุยแบบธุรกิจได้นะครับโอเคเนาะจบนะครับ หนึ่งจุดสาม กลับไปที่ไลน์ใหม่ครับกลับไปหน้านี้เนาะเสร็จแล้วคุณก็มาดูที่ตรงนี้ครับแพ็คสองแพ็คสองเนี่ยเป็นเกี่ยวกับแนวคิดและและปรับ mindset กดเข้าไปครับก็จะเห็นว่าเนี่ยครับผมก็จะจะมีตั้งแต่ต้นเลยก็คืออันนี้ครับนี่ครับเนี่ยเป็น mindset การสร้างธุรกิจลองฟังดูนะครับเช็คด่วนเงินสี่ด้านอยู่ไหนบางทีผมก็เอาอันเนี้ยไปให้คนใหม่ๆฟังก่อนว่าเงินสี่ด้านเป็นยังไงนะครับเพราะเวลามันน้อยอย่างเงี้ยพ่อรวยสอนลูกเป็นยังไงนะครับพี่หมูวิสูตรคุณติ๊กปารณีพี่ติ๊กคุณนกเนี่ยอยู่ในนี้หมดเนี่ยครับงั้นตรงเนี้ยเป็นการปรับ mindset ทั้งนั้นเลยนะครับและเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะใส่พวกทัศนคติเอามาใส่ตรงนี้ให้หมดนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ใส่โอเคเนาะอันนี้แค่ปรับ mindset นะครับมาดู หนึ่งจุดสาม ครับกลับมาที่ ไลน์ หนึ่งจุดสาม ครับรู้ธรรมชาติพอเดาได้ไหมครับน่าจะเป็นไฟล์อะไรครับอันนี้ก็จะเป็นไฟล์เอ๊ะเดี๋ยวตอนนี้กี่โมงครับเนี่ย เกตขอโทษทีตอนนี้กี่โมงกันแน่ครับ
สามทุ่มสิบสี่นาทีค่ะ
สิบสี่ใช่ป่ะเออโทรศัพท์พี่สามทุ่มสี่สิบเอ็ดเนี่ย เลยตกใจครับ <laughs> ว่าเฮ้ยคุณใช้เวลาขนาดนี้แล้วเหรอโอเคครับเดี๋ยวจะจบแล้วนะครับวันนี้อธิบายช้าๆก่อนเมื่อหลายคนไม่ทันนะครับมาถึงแพ็คที่สามนะครับรู้ธรรมชาติเป็นยังไงก็ดูสิครับเนี่ยก็เริ่มต้นที่คุณ วาย วาย ของน้องเจนนะครับคิดใหญ่ไม่คิดเล็กโดยพี่หน่องนะครับแล้วก็ไล่มาเป็นธรรมชาติทั้งหมดแล้วก็ตบท้ายด้วยคุณปันปันความสวยงามธุรกิจนะครับ เอ่ออันสุดท้ายครับคือ how to แล้วครับ how to เนี่ยแม้เราจะขึ้นต้น เอส วี พี ยังไงการเคลียร์ความคิดทำรายชื่อยังไงอยู่ในนี้หมดเลยครับเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเรากำลังปรับปรุงนะครับรวมไปถึงการทำงานออนไลน์แบบนิดๆหน่อยๆนะครับเราก็จะมีด้วยเดี๋ยว พี ซี บี ออกเสร็จเนี่ยตรงนี้มันก็จะยิ่งง่ายขึ้นนะครับอันนี้เอาให้ดูก่อนว่าเรามีการเรียงแบบนี้อยู่นะครับโอเคจบแล้วเนาะสี่แพ็คเพราะฉะนั้นคนใหม่เราบอกเขาเลยว่าคนใหม่เขาต้องฟังให้ครบสี่แพ็คภายในเวลาหกสิบวันครับและอ่านหนังสือ step หนึ่ง step สองครับอีกหน่อยเนี่ยเราจะวางขาย step หนึ่ง step สองและก็ พี ซี บี เล่มใหม่นะครับแบบนี้แล้วเราก็จะเชียร์แต่สี่แพ็คสี่แพ็คฟังยังสี่แพ็คนี่ครับสี่แพ็คอันนี้สิ่งสำคัญครับอยากให้ท่านดูตรงนี้ครับข้อมูลและภาพนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เราคลิกเข้าไปครับ จิ้มเข้าไปนะครับก็จะเป็นแบบนี้ถ้าอยากรู้ว่าข้อมูลสินค้าอยู่ตรงไหนคุณจิ้มเข้าไปเลยครับจิ้มเข้าไปครับมันจะวิ่งไปที่ Google Drive ดังนั้น iPhone ทุกคนต้องลง Google Drive ก่อนนะครับท่านต้องมี Gmail ในการลงนะวันนี้ถ้าถ้าคุณไม่ลง Gmail เนี่ยมันจะเด้งมันจะไม่เด้งนะครับ อ่าเรามาดูสิครับเนี่ยมีการรวมลิงก์โลก เอ็น ซี ดี เห็นไหมครับมีไฟล์ PowerPoint มีมี ยู วี เห็นไหมครับต้องเอาสินค้าอะไรล่ะครับ ถ้าจะเอาสินค้าอย่างเช่น Roxburgh อย่างเงี้ยสีแดงๆนะครับ Roxburgh ก็กดเข้าไปครับแล้วก็จะมี Roxburgh เข้ามาเต็มเลยและสิ่งที่คุณเห็นอันนี้คือ เอฟ เอ คิว เอฟ เอ คิว อันนี้เนี่ยเนี่ยครับคือคำถามที่พบบ่อยอันนี้ดีมากผมบอกเลยใครอ่าน เอฟ เอ คิว คุณจะเข้าใจ Roxburgh อย่างดีเยี่ยมนะครับหรือจิ้มเข้าไปนี้ก็จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับกลับไปครับมีอะไรอีกครับ มากี่พัดอ่ะมากี่พัดอ่ะมากี่พัดเนี่ยครับก็กดเข้าไป เนี่ยครับก็จะมีข้อมูลมากี่พัด แล้วก็มี เอฟ เอ คิว สำคัญมากๆงั้นวันนี้เนี่ยใครหา เอฟ เอ คิว ไม่เจอไม่ต้องไปโหลดที่อื่นครับ เข้ามาที่นี่ครับเข้ามาที่ไหนครับนี่ครับข้อมูลภาพและนวัตกรรมผลิตภัณฑ์แล้วกดไปที่ข้อมูลเห็นไหมครับคุณจะได้ เอฟ เอ คิว ทุกตัวของสินค้าดีไหมครับอันนี้บางคนบอกว่าพี่อยากได้ภาพแบบเร็วๆทำไงอ่ะภาพเร็วๆก็มาจิ้มตรงนี้สิครับเนี่ยครับ กดเข้าไปครับ ก็จะเลือกเลยจะเอาภาพอันไหนอ่ะ จะเอาภาพอะไรครับมากี่พัดเอาจิ้มมากี่พัดอย่างเงี้ยนะครับพอกดเข้าไปปุ๊บนะครับ อันนี้คุณต้องโหลด Google Photo ขึ้นมาก่อนนะครับแต่ถ้า Android เนี่ยจะมีอยู่แล้ว นั้นวันนี้ถ้าคุณลง Google Photo แล้วเนี่ยมันจะเป็นภาพทั้งหมดเลยเห็นไหมครับแล้วไงต่อครับ กดเข้าไปครับเอานิ้วจดเข้าไปที่ภาพเลยครับกดเข้าไปครับกดค้างครับเนี่ยมันจะขึ้นเครื่องหมายถูกแล้วเอานิ้วชี้เนี่ยเลื่อนลงมาครับ เนี่ยครับเลื่อนลงมาอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเลือกทั้งหมดเลยเนี่ยเห็นปะมันจะเลือกครับเลือกเสร็จปุ๊บไปไหนต่อเลือกเสร็จแล้วไปไหนต่อไปอันนี้ครับนี่ครับอันนี้ครับเห็นไหมมันจะแล้วคุณก็กดครับมันจะขึ้นคำว่าเซฟลงไปในเครื่องเลยใช่ไหมก็กดครับโอเคเนาะอันนี้ไปฝึกกันเองนะครับไปฝึกกันเองมันก็จะลงไปที่เครื่องในมือถือคุณแล้วคุณก็สามารถส่งอันเนี้ยให้ผู้มุ่งหวังคุณได้นะครับ แบบนี้ยกตัวอย่างเนาะจะเห็นว่ากลับมาที่ไลน์นะครับสองอันเนี้ยจึงดีมากๆครับทั้งข้อมูลธุรกิจสี่แพ็คและข้อมูลภาพที่เป็นนวัตกรรมนะครับมาถึงอันนี้บ้างครับอันนี้คืออะไรครับคือเครื่องมือธุรกิจนะจิ้มเข้าไปนะครับเครื่องมือธุรกิจเนี่ยเตรียมตัวดาวน์โหลด พี ซี บี เล่มใหม่ตอนนี้ยังเป็นเล่มเก่าอยู่นะครับเตรียมตัวดาวน์โหลด Action Book นะครับซึ่งเดี๋ยวรอสักครู่วันนี้สิ่งที่คุณใช้ได้เลยคือคุณดาวน์โหลดอันนี้ก่อนเลยครับ Innovation File ครับเป็นแฟ้มนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ นะครับเพราะฉะนั้นพอคุณทำงานออนไลน์คุณต้องมีเครื่องมือตอนนี้ผมเตรียมให้ท่านหมดแล้วครับนี่ครับนะเตรียมมาแล้วอนาคตจะทำตรงนี้ให้นะครับซึ่งเดี๋ยวรอก่อนวันนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึงคำคมและแรงบันดาลใจครับนี่ครับเรามีให้ด้วยเนี่ยมันจะขึ้นมาเลยครับว่า เนี่ยคำคมความคิดเป็นยังไงคำคมจากผู้นำเป็นยังไงอ่ะคุณดูดิครับลองจิ้มไปที่คำคมจากผู้นำแม่เห็นไหมครับมันก็จะมีโค้ดดีๆครับจากผู้นำ Unilever เนี่ยที่เขาใส่ไว้ให้คุณแล้วเนี่ยดีไหมครับเห็นไหมแทบไม่ต้องหาที่อื่นเลยครับนี่เตรียมไว้ให้หมดแล้วเนี่ย ดีไหมครับ โคตรดีเนี่ยคำคมนะครับ แล้วก็แฟ้มสปอนเซอร์อันนี้คืออะไรเรามาดูนะครับจะจิ้มไปนิดนึง นะ ก็จะมีบอกว่า เอ่อเนี่ยครับเนี่ยเป็นเล่มใหม่อ่ะใครยังไม่เคยเจอเล่มใหม่มั่ง เล่มใหม่อะครับเนี่ยลองกดให้ดูนะครับ เอส ที พี Book เล่มใหม่เนี่ยครับ เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยเห็นไหมครับเนี่ยเล่มเล่มใหม่ที่เขาใช้ดาวน์โหลดกันเนี่ยครับ Unilever Life เป็นยังไงเนี่ยครับเดี๋ยวอีกหน่อยจะทำสคริปต์ให้นะครับ รอสักครู่นะครับเนี่ยเล่มใหม่ โอเคเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับอันนี้คือเครื่องมือนะในเครื่องมือตรงนี้เดี๋ยวอีกหน่อยจะใส่ให้หมดเลยนะครับทั้งเรื่องของ order form อะไรเงี้ยจะมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันสุดท้ายก่อนก่อนสุดท้ายคือเรื่องนี้ครับเป็นข้อมูลธุรกิจทาง YouTube เนี่ยทาง YouTube เนี่ยครับใน YouTube เนี่ยมันแตกต่างจากสี่แพ็คยังไงมันจะซ้ำๆกันอยู่นะครับเพราะจุดประสงค์ไม่เหมือนกันสี่แพ็คเอาไว้ให้ท่านเนี่ยได้ส่งถูกว่าจะส่งอะไร แต่ใน YouTube เนี่ยนะครับมันก็จะไล่เป็นหัวข้ออย่างเงี้ยครับรู้จัก Unilever มากขึ้นเนี่ยให้คุณเข้าที่ Home นะครับ Home กด Home นะใน YouTube นะ รู้จัก Unilever Life มากขึ้นเลื่อนไปครับเลื่อนไปนะงั้นไอ้รู้จักมากขึ้นเนี่ยมันจะเหมือนแพ็คหนึ่งจะคล้ายมากกับแพ็คหนึ่ง มีเรื่องการปรับ mindset นะครับนะมีหนังสือเสียงเห็นไหมครับ step หนึ่ง step สองจะอยู่ในนี้นะครับมีเรื่องนี้อันนี้ดีมากครับ success story ฉบับสั้นอาชีพที่หลากหลายคืออะไรครับเวลาคุณไปสปอนเซอร์ตำรวจทหารคุณไปเอาตรงนี้เนี่ยมาเอาที่ YouTube ตรงนี้ครับสปอนเซอร์พนักงานประจำคลิปสั้นเป็นยังไงลองดูคลิปสั้นดิครับพนักงานประจำกดเข้าไปครับจะเจอคุณกุ้งเจอคุณเคเจนะที่เป็นวิศวกรเจอคุณตุ๊กเจอคุณทารินนะครับเจอคุณหน่อยของเรานะครับเจอคุณติ๊กอย่างเงี้ยเนี่ยอยู่ในนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคลิปสั้นๆหมดเลยที่เอาไว้ส่งให้กับผู้มุ่งหวังเวลาที่ผู้หวังก็ทำงานประจำไงครับเนี่ยเห็นไหมครับ ทำงานประจำ หรือผู้บริหารก็มีคลิปสั้นครับวิศวกรก็มีคลิปสั้นครับเจ้าของธุรกิจก็มีคลิปสั้นครับคนรุ่นใหม่ก็มีคลิปสั้นมาอยู่ในนี้หมดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละผมก็เลยอยากจะให้ท่านเห็นนะครับ เนี่ยนะครับตรงนี้ก็มีพี่ยุนะครับรับสโมสรห้าล้านนะครับมีคุณเจอรี่นะครับเนี่ยเป็นคลิปสั้นๆนะมาดูตรงนี้ได้เลยโอเคเนาะ และคุณเอ๋นะครับ อ่ะกลับมาที่ YouTube อีกรอบนะครับ นี่ครับ เนาะพอพอเราเห็นคลิปสั้นๆแล้วต่อไปมีคลิปยาวมีไหมมีครับนี่ครับ เนี่ยคลิปยาวอยู่นี่นะครับ นี่เป็นคลิปเต็ม คลิปเต็มเขาเรียกว่า success story ฉบับเต็มมาดูตรงนี้นะครับเป็นวิถีชีวิตเนี่ยนักธุรกิจ area เป็นยังไงนักธุรกิจ regional เป็นยังไง เอฟ วัน อยู่นี่ครับที่หลายคนหา เอฟ วัน เนี่ยที่พูดพูดไปวันพุธเนี่ยอยู่ไหนอยู่นี่ครับ อยู่หน้าแรกเลยครับกดเข้าที่ home มาหน้าแรกเลยครับจิ้มเข้าไปครับจะเห็นเลยว่าอย่างเงี้ยคุณโดมทำไมวิศวกรมาทำทำไมเลขาพี่ปุ้มมาทำทำไมคุณเอวรนันท์มาทำทำไมพี่ยุมาทำเนี่ยหลายคนอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยคุณเดี่ยวนะครับแล้วคุณนุชเนี่ยนะนักธุรกิจร้อยล้านมาทำเดี๋ยวผมยังไม่ได้ใส่พี่ติ๊กแล้วหรือน้องไม้นะครับแล้วเดี๋ยวจะทยอยใส่ตรงนี้เรื่อยๆนะครับอันนี้อยู่ตรงนี้หมดแล้วเพราะฉะนั้นพอท่านเห็นตรงนี้อาจะรู้แล้วอ๋อ YouTube เป็นแบบนี้นะครับรวมไปถึงสินค้าเนี่ยคลิปสั้นๆของสินค้าอยู่นี่หมดเลย ใครต้องการหาวิดีโอสั้นๆมาอยู่ตรงนี้ครับ นะในหน้าแรกเนี่ยเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ Top Star Product วิดีโอ Top Star ก็อยู่สั้นๆเนี่ยลองจิ้มเข้าไปนะครับ ดูดิครับเนี่ย แอล จี หนึ่งนาทีเห็นไหมครับ เนี่ยใครว่ากระดูกเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยเนี่ยสั้นๆอ่ะคุณกดเข้าไปดีครับเนี่ยรวบรวมไว้ให้หมดแล้วคุณมาหาในนี้ได้เลยนะครับ โอเคเนาะ อ่านะครับ และอันนี้ครับอันนี้คืออะไรครับคือ Tool Box นะครับกดเข้าไปนะครับจะวิ่งไปที่ Tool Box ของบริษัทซึ่งอันนี้ผมคิดว่าทุกท่านเนี่ยต้องเป็นนะครับโดยเฉพาะเข้ามาที่ Library แบบนี้นะจะเป็น Tool Box นะครับ แล้วก็ไล่ไปวันนี้ผมไม่ได้สอนนะครับวันหลังเดี๋ยวจะมาคุยวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ Shop อยู่ตรงไหนกดตรงนี้ครับ Business Information นี่อยู่ตรงนี้ครับ Business Information คืออะไรอ่ะก็นี่ไงเข้ามาสิครับเข้ามาสิครับคุณ เข้ามาปุ๊บมันจะเด้งไปที่ unileverlife dot com แล้วไงครับ อยากหา order form อ่ะ order form อยู่ไหนอ่ะ เอส ที พี book เนี่ย เอส ที พี book อยู่ไหนอ่ะนี่ไงดาวน์โหลดไปสิ เอส ที พี book เนี่ยครับ catalog อยู่ไหนอ่ะดาวน์โหลดไปสิอยู่นี่ไง อะไรอีกแผนอยู่ไหนก็ดาวน์โหลดไปสิอะไรวะแม่ นะครับเนี่ย order form อยู่นี่หมดเลยเห็นไหม เนี่ย auto ship ก็อยู่ในนี้ ไม่เห็นต้องไปขอใครเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้า Toolbox เป็นนะจำเลยนะ เข้า Toolbox เป็นกดเข้าไป แล้วไปไหนครับ Business Information ครับ อยู่นี่ครับ บี พี สมัครใหม่อยู่นี่ครับ ต้องการข้อมูลอื่นๆ อยู่นี่ครับ จะมีอื้อเลยครับ ที่เกี่ยวกับวิดีโอของ Unilever ครับ แชร์คอนเทนต์ยังไงอยู่ในนี้หมดเลยครับเพราะฉะนั้นโคตรสำคัญเลยสามอันเนี้ยเห็นปะ อย่างเงี้ยครับ ไป Cyber Office ก็ได้นะครับ shop แต่ละที่อยู่ตรงไหน อยู่นี่ครับ ไม่ต้องไปถาม upline ครับ อยู่นี่หมดแล้ว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านต้องเป็นนะครับเรื่องนี้ นะสุดท้ายครับคืออันนี้ครับ รีวิวนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ มีคนรีวิวไว้อะไรยังไงบ้าง ก็จิ้มเข้าไปสิครับนะตอนนี้เราทำสุขภาพเสร็จแล้วคือ I care I share ทุกท่านใช้เป็นนะ กับ I am beautiful ผมขออนุญาตใช้อันนี้อันสุดท้ายเนื่องจากเวลาน้อยนะครับ I am beautiful ครับก็เข้าไปดูเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยเลือกก่อนเลยจะเอาภาษาไทยภาษาอังกฤษเห็นไหมครับ ก็ดูสิครับ Collagen Matrix มี สามสิบหก คน นะครับ one you เนี่ย one the one เนี่ยครับ the one เอาคอลลาเจนก่อนแล้วกันอ่ะกดคอลลาเจนอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ คอลลาเจน before after เห็นไหมครับ เนี่ยไล่ไปเนี่ยเขาเป็นใครอายุเท่าไหร่เห็นไหมครับ เนี่ยครับ พอเสร็จปุ๊บก็ next เนี่ย next กด next สิอย่างเงี้ย ก็จะเป็นคนอื่นแล้ว เนี่ยอ๋ออยู่นี่ครับ ก็มากดเบอร์สองบ้างเบอร์สองอย่างเงี้ย ไปดูเองแล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมไม่สอนแล้วนะครับ โอเคเนาะงั้นวันนี้ผมคิดว่านะครับ ทุกท่านจะใช้ Line Application ของเราเป็น แล้ว Line Application ของเราดีมากดีจริง ๆ นะครับ แล้วลิงก์มาที่ Toolbox ได้ด้วยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า วันนี้ทุกท่านเนี่ยจะใช้ Toolbox เป็น ใช้เป็นแล้วใช่ไหมครับ คุณโดมใช้เป็นยังครับ ใช้เป็นมาเมื่อไหร่ครับ คุณโดม คุณโดมเป็นวันนี้เหรอ <laughs> คุณโดมใช้เป็นตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ เออพยักหน้านี่คือกูก็ไม่รู้อะไร <laughs> โอเคนะครับ ก็วันนี้เนี่ยอยากให้ท่านรู้นะครับว่าเครื่องมือเราโคตรดีเลย ดีจริง ๆ ดีที่สุดในโลกดีไหมครับ อ่าถ้าดีช่วยตบมือให้กับทีม Business Partner ของทุกท่านหน่อยนะครับ เพราะพวกทุกคนเนี่ยต่างต่างมากันระดมสมองนะครับ แล้วออกเงินทองให้ทุกท่านเลยนะครับ จนมีวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ จะเสียใจมากถ้าใช้ไม่เป็น โอเคไหมครับ ใช้ให้เป็นเท่านั้นนะครับ แล้วไปหัดจิ้มจิ้มดู เดี๋ยววันต่อไปนี้ถ้าใครมาถามว่า order form อยู่ไหน จะเอานิ้วเนี่ย นี่เลย <laughs> นะครับช็อปอยู่ไหนก็ จะดีดติ่งหูเลยโอเคนะครับงั้นตอนนี้เนี่ยทุกคนรู้แล้วนะโอเคนะครับสอบวันนี้เนี่ยดึกมากแล้วก็ขอโทษนะครับที่เกินเวลาไปสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวขอ after กันเล็กน้อยขอบคุณนะครับสวัสดีครับ